สดชื่นไหมคะเพื่อนๆดูสิคะหมอกเต็มเลย วันนี้ตื่นมาเจอหมอกสดชื่นเลยค่ะ
เดี๋ยวแก๊สไฟ หมดก่อน
ไข่ลวกกันค่ะไข่ลวกกาแฟเช้าๆนะคะ แก๊สแรงมากพริบ เดี๋ยวทำขนมปังปิ้งนะคะ ปิ้งขนมปังกินกับกาแฟตอนเช้าค่ะ นี่ค่ะหอมขนมปังปิ้งแล้วนี่ค่ะหอมหอมเหลืองแล้ว ทาแยมขนมปังปิ้งทาแยมกินกับกาแฟ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน บรรยากาศหลังบ้านแม่เล็กทำไมวันนี้หมอกเยอะมากตื่นมาว้าเลย ทีแรกยังนึกว่าตัวเองอยู่เชียงใหม่ หมอกสวยมากหมอกฟุ้งเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะเพื่อนๆสดชื่นไหมคะ เช้าๆชมหมอกกันค่ะ นี่ค่ะไม่เจอมานานแล้วค่ะวันนี้มีหมอกค่ะวันนี้มีหมอกขึ้นฟุ้งสวยมากเลยค่ะ สดชื่นไหมคะเพื่อนๆดูสิคะหมอกเต็มเลย หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันน้ำคลองหลังบ้านแม่เล็กก็ ขึ้นมาเยอะมากเลยเต็มคลองเลยค่ะ วันนี้แม่เล็กก็พามาชมดอกไม้หลังบ้านค่ะ วันนี้มีหมอกอยากให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ จะได้สดชื่นมีแรงทำงานค่ะ ก่อนทำงานมาชมหมอกชมสวนกับแม่เล็กอีกนะคะ วันนี้หมอกสวยค่ะ อดที่จะถ่ายไปให้เพื่อนๆดูไม่ได้ค่ะ เจอฝนมาหลายวันค่ะ วันนี้มีหมอกตอนเช้าๆ สดชื่นมากค่ะ เพื่อนๆสูดอากาศลึกๆ สดชื่นไปกับแม่เล็กนะคะ พ่อเอเดินมากินกาแฟแล้ว หมอกเต็มฟุ้งไปหมดเลย รอบๆบ้านค่ะ
หมดอายุ2 วัน
จ้า อากาศดีดีวันนี้อากาศเย็นสบายค่ะ
พรุ่งนี้หมดอายุ
นะคะค่ะกาแฟ <laughs> ทานกาแฟด้วยกันค่ะ กาแฟเช้าๆค่ะ ก่อนไปทำงาน ทานแล้วสดชื่น ขนมปังปิ้งค่ะ ขนมปังปิ้งทาแยม เมื่อเช้าตื่นมาเจอหมอกยังไม่ได้ล้างหน้า <laughs> เจอหมอกรีบมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ยังไม่ได้ล้างหน้าค่ะ <laughs> เดี๋ยวกินกาแฟแล้วค่อยล้าง อร่อย ขนมปังปิ้งหอมๆ แม่เล็กก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะ พอดีมาเจอหมอกก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศด้วยค่ะ จะได้สดชื่นไปด้วยกัน ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวไข่ลวกไข่ลวกไข่ลวก
ไข่ต้มไข่ลวก
ไข่ลวกยังไม่ได้ใส่ไข่เลยน้ำเดือดแล้ว มาชมไข่ลวกกันนะคะไข่ลวกแม่เล็กค่ะ นี่ค่ะ นี่ว้าว พอดีเลยนี่ค่ะไข่ลวกค่ะกำลังน่าทานเลย ลวกไข่ลวกกาแฟเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ